การที่มีการเผยแพร่ทางไลน์นะครับ บอกว่าทางการจีนสั่งทุบทิ้งตึกติดชายทะเล 4 ตึก เพื่อเป็นการรักษาสิ่งแวดล้อมนะครับ ข้อนี้เป็นเท็จอย่างแท้จริงนะครับ ความจริงแล้วการทุบทิ้งตึกนี้เนี่ยนะครับ เนื่องจากว่าเขาสร้างมาเกือบ 10 ปีแล้วครับ โดยนักลงทุนชาวเกาหลีครับ แต่สร้างไม่เสร็จและมีรอยแตกแยกครับ เกรงว่าจะพังลงมา ก็เลยมีการระเบิดทิ้ง ระเบิดเสร็จเขาจะสร้างเป็นโรงแรม 5 ดาวเป็นตึกสูงใหญ่ขึ้นมาอีกนะครับ การที่สร้างอยู่ชายทะเลนั้นไม่ได้เป็นการทำลายสิ่งแวดล้อมแต่อย่างใดทั้งสิ้นนะครับ นี่คือความจริง การที่พวก NGO นักอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมเนี่ยครับกล้ากระทั่งเอาความเท็จมาเผยแพร่เนี่ยครับ อันนี้แสดงให้เห็นชัดเจนนะครับ พวกนี้นั้นกล้าบิดเบือนความจริง เพื่อให้บรรลุความเชื่อของตัวเอง ทุกท่านที่เห็นเรื่องเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมเนี่ยครับ อย่าไปเชื่อ NGO โดยเด็ดขาดนะครับ พวกนี้ไม่หวังดีต่อประเทศชาติอย่างแน่นอนนะครับ ขอบคุณครับ